สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Faction D โกซูในตอนที่ 21 มีชื่อตอนว่ามูตึกแพ็กมาช่วงที่ 2 อูบกพ่อของเด็กชายทั้ง 3 คนและนักขายอีกคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าสาขากระโดนน้ำสาดใส่หัวทำไมพวกเจ้ายังเซาซีข้าอยู่อีกก็บอกแล้วว่าไม่ซื้อไม่ใช่หรือ อูบกนี่โกรธจัดทำท่าทีว่าจะเข้าใส่ชายหมวกเหลืองก็ได้ห้ามไว้และกล่าวว่าข้าเข้าใจแล้วงั้นเราค่อยมาเวลาอื่นนะพร้อมกับโค้งคำนับขอโทษ ไม่ต้องมาเลยไม่งั้นครั้งต่อไปข้าคงได้ขว้างอะไรใส่เจ้าแน่บ้าเอ้ยมาเถอะหน้าไปกันเถอะแม้พวกลูกค้าบางคนจะปฏิเสธเราอย่างดุเดือดเราค่อยเปลี่ยนอารมณ์พวกเขาหลังจากไปเยือนที่อื่น 2-3 ที่ก่อนก็ได้นั่นเป็นประสบการณ์ตรงของข้าดังนั้นอยู่ห่างๆไว้ล่ะ ข้าไม่รู้ข้าไม่เห็นเหตุผลที่เราต้องทนอัปยศอดสูอย่างนี้ในเมื่อเราไม่ได้ขายสิ่งที่เป็นอาชญากรรมสักหน่อยเจ้ายังคงยึดมั่นอยู่อีกหรือเอาอีกแล้วความภูมิใจของเจ้า รุ่นพี่ลีด็อกกวาง เขาค่อนข้างเป็นคนแปลกวิถีขายของเขาดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมงานของเขาแต่ผู้คนเปิดใจให้เขาได้ง่ายๆแล้วยอมซื้อจากเขาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มก็เป็นฉากการเดินทางไปขายตามสถานที่ต่างๆแน่นอนว่าผู้คนไม่ซื้ออะไรก็ยังมีมากกว่าคนที่ซื้อชายคนหนึ่งก็ได้เขวี้ยงมีดลงพื้นและกล่าวว่าข้าซื้อปังตอเล่มนี้มาจากคนอย่างพวกเจ้าเมื่อเดือนที่แล้วพวกเขาบอกข้าว่าจะใช้ได้อย่างน้อยเป็นเวลา10 ปีแต่นี่มันกลายเป็นแบบนี้แล้วดูสิจะทำอะไรได้เอาไอ้ของห่วยนี่กลับไปซะแล้วเอาเล่มใหม่มาให้ข้าไม่งั้นก็คืนเงินมาเดี๋ยวนี้เลย แต่ข้าไม่ได้ขายของชิ้นนี้นะอะไรนะแกกำลังพูดบ้าๆอะไรกันข้าไม่ได้ซื้อของมันจากเจ้าแต่เนื่องจากพวกเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มพ่อค้าร่วมไม่ว่ายังไงก็ตามเขาก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเจ้าสิจริงไหม จะคืนเงินหรือจะให้ข้าบอกคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้และเจ้าจะไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้ามาในหมู่บ้านนี้อีกเจ้าขี้โกงอูบกก็คิดว่าเขาพยายามผลักภาระอะไรมาให้กันนี่ใครๆก็เห็นว่าปังตอนี้ผ่านการใช้งานมาจากที่ไหนสักแห่งอย่างน้อย1 ปีแล้วคืออูบกแม่งเดือดอีกแล้วแต่หัวหน้าแม่งก็บอกว่าได้ข้าเข้าใจแล้วเนื่องจากข้าไม่ได้เป็นคนขายมีดเล่มนี้ให้เจ้าเกรงว่าจะคืนเงินหรือเปลี่ยนของใหม่ให้เจ้าไม่ได้แต่ว่าผู้จัดการสาขาก็รับมีดให้ใหม่และกล่าวว่าเอานี่ดีเหมือนของใหม่ใช่ไหมล่ะอย่างนั้นข้าขอตัวกลับแล้วนะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้มันอะไรกันเห็นเจ้ารับแค่ไม่กี่ครั้งสนิมก็หลุดหมดเลยเอาเถอะน่าให้เราดูหินลับมีดนั่นหน่อยเถอะนะงั้นเหรออ่ะได้สิให้เจ้าดูก็ได้แต่ว่าไม่ได้มีไว้ขายนะ ฮะเจ้าหมายความว่าไงกัน มันคือหินลับมีดพิเศษใช้ลับอาวุธโดยเฉพาะสร้างให้ทางการ แต่ชิ้นนี้เป็นแค่ตัวอย่างทดลองและเราไม่ได้รับอนุญาตให้ขายให้ชาวบ้านทั่วไปเรื่องมากจริงโว้ยถ้าลูกค้าต้องการซื้อเจ้าก็ต้องขายมันสิพอเลยไม่ต้องพูดแล้วเอาชิ้นอื่นมาดูหน่อย อูบกกับหัวหน้าสาขาก็ได้มานั่งพักที่ร้านอาหารอูบกก็นับใบสั่งซื้อและก็กล่าวว่าโอ้โหวันเดียวขายได้14ชิ้นทำไมท่านถึงยังไม่เป็นเศรษฐีล่ะนี่ก็อยากจะเป็นอยู่นะอย่างไรก็ตามมันคงไม่ง่ายที่เจ้าจะเอาแต่ตามข้าไปทั้งวันเจ้าได้เรียนรู้อะไรบ้างหรือยัง ใช่ข้าเรียนรู้ได้มากทีเดียวและข้าก็เพลินมากกับการดูท่าทางของท่านข้าต้องขอบอกว่าข้ากลัวเมื่อท่านขายหินลับมีดให้เจ้านักเลงก่างคนนั้น ข้าสงสัยว่าท่านคงฝึกยามว่างเพื่อขายให้ได้ในสถานการณ์แบบนี้นะ ฮ่าฮ่า นั่นมันไม่ใช่อะไรที่เจ้าจะฝึกกันได้นะ ฮ่าฮ่าเราเป็นพ่อค้าเรามีหน้าที่ขายของ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไรที่เราเจอมา ใครก็ตามที่จำหลักการนั้นได้ ก็ทำอย่างข้าได้ แต่อะไรก็ตามที่ท่านทำมันขายไม่ยากเลย บังคับให้ลูกค้าซื้อสินค้าของตนเป็นสิ่งที่พวกงอมืองอเท้าทำกัน พยายามทำให้หนักเพื่อเข้าถึงลูกค้าของเจ้าอย่างเป็นธรรมชาติและคุยกับพวกเขา นั่นคือจุดที่ทุกอย่างเริ่มต้น โอ้ และข้าได้เรียนเรื่องนี้มาแล้วเมื่อตอนที่ข้าแวะมาหมู่บ้านแห่งนี้เมื่อไม่กี่วันมานี้ เจ้าเห็นบ้านว่างๆตรงนั้นไหม วันนี้จะมีครอบครัวหนึ่งย้ายเข้ามาในบ้านหลังนั้น พวกเขาน่าจะมาถึงในอีกไม่ช้า นั่นคือเหตุผลที่เราใช้เวลาที่นี่นั่งสบายๆโดยไม่ต้องทำอะไร เมื่อพวกเขามาถึงข้าตั้งใจจะร่วมกับเจ้าไปช่วยพวกเขาขนของเข้าบ้าน เจ้าไม่รู้สึกกระตือรือร้นบ้างหรือ ไม่ใช่ว่าข้าไม่กระตือรือร้น ขณะที่พวกเราช่วยพวกเขา เจ้าไม่คิดหรือว่าเราอาจจะได้ดูว่าพวกเขามีเครื่องเรือนเก่า หรืออาจจะอยากเปลี่ยนเครื่องเรือนก็ได้ไม่ใช่หรือ สร้างนิสัยหมั่นสังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวเจ้าอย่างนั้นไงเล่า ถ้าหากคู่สามีภรรยาข้างบ้านทะเลาะกันตอนกลางคืน เจ้าควรจะดูว่าพวกเขาทุบจานชามไปมากแค่ไหน แล้วเจ้าค่อยมาเสนอแผนการขายในวันรุ่งขึ้น นั่นคือวิถีที่เหล่าพ่อค้าเราเป็นกันมา อูบกนี่ถึงกับบรรลุในคำสอนพร้อมกับคิดว่าว้าววันนี้ข้าได้เรียนรู้เรื่องราวดีๆมากมายไม่ใช่หรือ พวกเขามาถึงที่นี่กันแล้วอารุ่นพี่ใบสั่งซื้อของท่าน เจ้าเก็บไว้ก่อนสักเดี๋ยวนะ สบายดีนะทุกท่าน พวกท่านคงย้ายมาใหม่ใช่ไหม โอ้ช่างดีจริงๆ เจ้าอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เหรอ ไม่เป็นไรจริงๆ เราทุกคนช่วยเหลือกันและกัน เฮอูบกขนไปไว้ด้านนั้นที ได้ขอรับ หลังจากขนของเข้าบ้านเสร็จก็เป็นเวลาตอนเย็นพอดี และในตอนนี้สองสามีภรรยาที่เพิ่งย้ายบ้านมาก็กำลังดูแคตตาล็อกสินค้า ข้าสังเกตเห็นขณะขนของว่า ตู้ของท่านใช้มาจนเก่าแล้ว ข้าสงสัยว่าท่านคงไม่มีเวลาหาของใหม่แน่ ถ้าท่านไม่สนใจก็ไม่เป็นไร มันก็ดีถ้าหากท่านไม่ต้องการซื้อของใหม่ ขอบคุณมากขอรับ ของของท่านจะถูกส่งมาภายในอีก 2-3 วัน อูบกและผู้จัดการสาขาก็ปิดการขายไปเป็นที่เรียบร้อย อูบกก็คิดว่าเป็นคนที่น่าอัศจรรย์จริงๆ จากนั้นก็มีเสียงดังมาในบ้านหลังนั้น ซวยแล้วโชคร้ายจริงๆ ทำไมเจ้าถึงซื้อเหล้า เขาบอกว่าไม่จำเป็นสักหน่อยนี่ อะไรนะ เจ้าไม่เห็นไอ้หนุ่มที่อยู่ข้างๆเขาเหรอ มันเอาแต่จ้องข้า เขามองเหมือนกับว่าพร้อมจะพังของในบ้านของเราหากว่าเราไม่ซื้ออะไรเลย เฮ้อ สามีข้า ก็เมื่อสักครู่ข้าคิดว่านี่เป็นเพื่อนบ้านผู้มีน้ำใจ แต่ในที่สุดเราก็ติดกับพวกอันธพาลจนได้ โถเอ๋ย อูบกก็ได้ยินสองสามีภรรยานั้นสนทนากัน อูบกก็คิดว่ารุ่นพี่ ผู้จัดการสาขาก็กล่าวว่า โอ้จริงสิ ข้าไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ดูเหมือนว่าข้าขายของที่ขายได้ยากที่นั่นไปแล้ว ผู้จัดการสาขาก็ขยำใบสั่งซื้อแล้วก็โยนทิ้ง อูบกก็กล่าวว่านั่นใบสั่งซื้อไม่ใช่หรือ ผู้จัดการก็บอกว่าก็ใช่นะสิ ถ้าท่านจะทำอย่างนั้นมันจะไม่ดีกว่าหรือที่จะกลับไปปลอบพวกเขาต่อหน้าเลย ไม่นั่นแหละดีแล้ว หลังจากมีเรื่องเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องขาดเขาสำหรับเราทั้งคู่ที่จะทำอย่างนั้น พวกเขาจะคิดว่ามันแปลกๆเมื่อของไม่ได้ส่งมาภายใน 2-3 วัน และพวกเขาก็จะรู้ตัวว่ามองพวกเราผิดไป ข้าเคยเจอสถานการณ์ที่คล้ายๆกันมาแล้ว และเกือบจะกลายเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อลูกค้าพวกนั้นได้เห็นผู้ร่วมงานของเรา อย่างน้อยพวกเขาจะไม่คิดว่าเราเป็นอันธพาลที่พยายามเอาเปรียบพวกเขา อย่างที่ข้าบอกเจ้าไว้ก่อนไม่ถึงกับขายยากหรอก นั่นก็เหมือนกับการขายจิตสำนึกของเจ้า เจ้าอาจจะขายความภาคภูมิใจได้ แต่ไม่มีทางขายจิตสำนึกของเจ้าได้ ถ้าเจ้าเรียกตัวเองว่านักขายที่แท้จริง อูบกก็ได้สตันไปกับคำสอนอีกทีหนึ่ง นั่นคือทั้งหมดที่ข้าจะสอนเจ้า อย่างนั้นลาก่อนนะ เจ้าบอกว่าอยู่แถวแถวเขามังกรทองใช่ไหม ทางซ้ายนี่จะพาเจ้าไปทางนั้นได้ ขณะที่ข้าจะใช้เส้นทางทางขวา ใช่ข้ารู้แล้ว รักษาตัวให้ดีนะรุ่นพี่ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ อูบกก็ได้แยกทางกับผู้จัดการสาขา นักขายที่แท้จริงงั้นหรือ เจ้าอาจจะขายความภาคภูมิใจได้ แต่ไม่มีทางขายจิตสำนึกได้ ว่าอายจัง เมื่อเวลาที่ข้าต้องพูดดังๆ ดีละ ยังไงก็ได้ เริ่มต้นพรุ่งนี้ข้าจะทิ้งความภูมิใจเช่นกัน และอูบกก็ได้นึกได้ว่าลืมคืนใบสั่งซื้อ และผู้จัดการสาขาก็กลับมาหยิบใบสั่งซื้อที่ขยำไปก่อนหน้านี้ และอูบกก็มาพบเข้าพอดี อูบกที่ยืนอยู่ข้างหลังก็กล่าวว่าข้าลืมคืนใบสั่งซื้อของท่าน ผู้จัดการสาขาก็ถึงกับเหงื่อตกและกล่าวว่าข้าทราบ สิ่งที่เจ้าพูดออกมาถูกแล้ว ถ้าข้าสามารถขายได้อย่างนี้ทุกวันข้าก็คงจะกลายเป็นเศรษฐีไปนานแล้ว ข้ามักจะทำงานอย่างเดียวแต่เกือบทุกวัน ถ้าโชคดีก็จะขายได้สักชิ้น แต่วันนี้ผู้คนซื้อสินค้าจากข้าเหมือนกับถูกผีสิง ข้าไม่เคยมีประสบการณ์อะไรอย่างนั้น จิตสำนึกหรือ ใช่แน่นอนมันสำคัญ แต่สำหรับข้าแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือครอบครัว ผู้ที่ยังเชื่อว่าคนอย่างข้าเป็นคนที่มีความสามารถที่สุดในโลก ไม่มีอะไรที่เจ้าจะเรียนรู้ได้จากข้าตั้งแต่แรกแล้ว ผู้จัดการสาขากับอูบกก็ได้เดินทางแยกออกจากกัน อูบกก็คิดว่าไม่หรอก ข้าคิดว่าข้าได้เรียนรู้จากท่านมากทีเดียว